รู้หมือไร่ปลาขนาดไม่ถึงฝ่ามือชนิดนี้ ซ่อนพิษร้ายแรงไว้มาก พอจะหยุดหัวใจสิ่งมีชีวิตได้ในพริบตา มันคือปลาปักเป้า จุดเด่นของปลาปักเป้า คือการพองตัว มันดูดน้ำเข้าท้องจนกลมเหมือนลูกบอล เพื่อให้ตัวใหญ่ขึ้น ป้องกันไม่ให้ถูกกลืน มันมีชีวิตอยู่ในน้ำตื้น ใกล้แนวปะการัง กินปูหอยและสัตว์ตัวเล็กๆ ใช้ฟันแหลมที่แข็งแรงกัดเปลือกออก ถึงจะมีพิษ ก็ยังไม่รอดพ้นจากนักล่าธรรมชาติบางชนิด อย่างปลาฉลามบางสายพันธุ์ ที่ไม่สะทกสะท้านแม้จะมีสารพิษในตัว เมื่อถึงฤดูวางไข่ ตัวเมียจะเลือกพื้นทรายที่ปลอดภัย วางไข่ไว้ จากนั้นตัวผู้จะมารอผสมพันธุ์ และเฝ้าไข่จนกว่าจะฟักออกเป็นตัว เกร็ดสุดท้ายที่น่าทึ่งพิษของปลาปักเป้า ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี และไม่มีทางรักษา แต่ในบางพื้นที่ก็มีการนำปลาชนิดนี้มาปรุงเป็นอาหาร โดยต้องอาศัยทักษะระดับสูง เพื่อความปลอดภัยขั้นสุด ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลกอีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน